I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเมาส์สเปคนะครับของ ซัมซุงนะครับ S23 นะครับออกมาแล้วนะครับ แล้วก็มีการรีวิวมีการถ่ายรูปกันบ้างแล้วนะครับ สื่อบ้านเราได้จับกันแล้วนะครับ ผมก็เลยเอารูปมาให้ดูนะครับ ก็คือ ปีนี้ น่าจับตามองที่สุดนะครับ ก็จะเป็นตัว Galaxy 23 Ultra ตัวท็อปนั่นแหละครับ ตัวท็อปดียังไงนะครับ ก็คือ กล้องนะครับ เพื่อนๆดู 200 นะครับ 200 ล้านพิกเซลนะครับ อันนี้ iPhone นะครับ 48 ล้านนะ กล้องหลังนะ เทียบกันนะครับ ก็คือโหดกว่าเยอะนะครับ โอ้โห อันนี้ข้อมูลจากiMode นะครับ นี่เขาเป็นกูรูอยู่แล้วนะครับ ดูเขาเทียบกันเลยนะครับ เทียบกันเลยนี่ 12 12 48 12 10 200 แล้วก็ยังมี 10 ตรงนี้อีกนะครับ โอ้โห กล้องโคตรเยอะนะครับ โหดจริงๆ คุณพระคุณเจ้านะครับ ก็คือปีนี้ ตัวเนี้ยน่าจับตามองสุดตัว Ultra นะครับ แล้วก็จะมีตัวธรรมดาแล้วก็ตัวพัด ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะขออภัยนะครับ ผมเล็งไปแค่ตัว Ultra นะครับ <laughs> ผมเล็งแค่ Ultra เพราะตัวอื่นธรรมดามากนะครับ แล้วก็สเปคแม่งโหดมาดูรูปกัน นี่ อันนี้ข้อมูลจากคุณ Tech Hangout นะครับนี่เห็นไหม สื่อเขาก็ไปถ่ายมาแล้วนะครับ เพื่อนๆดู เนี่ยจุดไกลๆเขายังถ่ายแบบ โอ้โห อันนี้ซูมกลางคืนด้วยนะครับ ซูมกลางคืนนะครับ แล้วถ่ายแบบมืออ่ะ มันก็ต้องมีสั่นใช่ป่ะ แต่ว่ามันแทบจะไม่สั่นเลยการสั่นเขาดีอยู่นะ ดูสิ แล้วแสงกลางคืนก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับ ดู โอ้โหโคตรโหดนะ อันนี้ตอนเย็นแหละ เขาก็ถ่ายตั้งแต่เย็นลากไปยันหัวค่ำโอ้โห พระจันทร์ก็มานะครับ โอ้โห อันนี้เจ้าของเพจเขาหล่อเลยนะครับ ขออนุญาต สุดๆเลยทุกคน ใครเล็งอยู่ก็ จัดไปนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่อะผมเห็นคนที่ใช้ Samsung ตัว S นะครับ เขาจะ ชอบเอาไป ถ่ายคอนเสิร์ตนะครับ พวกล่าสุดที่ไปถ่าย Blackpink อ่ะโหคนรีวิวเต็มเลยนะครับ ก็คือเอา iPhone มาเทียบกับ Samsung เวลาถ่ายศิลปินระยะไกลคนละเรื่องครับ Samsung กินขาดนะครับ แล้วตัวนี้มาโหดกว่าเดิมอีกนะครับ อันนี้โพสต์ของทาง Jmart นะจ๊ะ น้องน่ารักครับ ก็เลยขอดูหน่อย น่าจะถ่ายด้วย Samsung เนี่ยแหละครับ ดูโอ้โห น่ารักจังเลยนะครับ นี่23 Ultra นะครับ ตัว Ultra มีแต่คนพูดถึงนะครับ ตัวอื่นเฉยๆมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้สเปคมันโหด แต่ว่าราคาก็โดด สูงสุดนะครับ เวลาจะซื้อก็แนะนำให้ซื้อผ่าน ถ้าซื้อผ่านพวก dealer ที่เป็นเครือข่ายมือถือ ซื้อผ่านโปรมือถือนั่นแหละครับอันนั้นราคาดีลดไป หลายหมื่นอยู่นะครับหลักหมื่นหลักหมื่น น้องน่ารักจังเลยครับน้องคนนี้น่ารักจังเลยขออนุญาตนะคุณน้องขา โอเคนะครับ เพื่อนๆหาดูสเปคเอาเองแล้วกันนะ ผมไม่พูดเรื่องสเปค อะไรขนาดนั้นอันนี้นี่ pre-order ครับให้ดูหน่อยมันเริ่ม pre-order แล้วนะนี่ ตัว Ultra เห็นไหมครับ 59,000 นะครับ 59,000 นะครับ ถูกสุด 43,000 นะครับ ดูสเปคเอานะ ดูสเปคเอานะครับสเปคเอาส่วนตัวตัว Plus เห็นไหมนี่มีตัว Plus แล้วก็ตัวธรรมดานะครับ เริ่มที่ถูกสุด 30,900 แพงสุด 59,900 นะครับ โอเค แจ๋วนะครับโอเคแล้วก็วันนี้มาพูดเรื่องโปรนะครับใครอยากซื้อนะครับมันก็จะมีบัตรเครดิตของ ttb ครับเขาเคลมไว้เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าเขามีโปรนะครับ จัดมาให้เลยนี่เดี๋ยวผมกดให้ดูนี่เลยของ S23 เต็มเลยครับมีของอะไรบ้างนะครับมีของ AIS Shop นะครับซื้อผ่าน AIS Shop เพื่อนๆที่ ซื้อผ่านเครือข่ายนะครับอยากได้ราคาดีให้ซื้อผ่านเครือข่ายนะครับถ้าเป็น AIS นี่ก็สามารถรูดได้นะครับรูดได้ 0% 10 เดือนได้แน่นอนนะครับนี่ครับ แบ่งจ่ายได้นะครับ24 เดือนเลยนะครับ24 เดือนเลยนะครับ แลกคะแนนได้ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องกดเข้าไปอ่านเพิ่มเติมนะเพื่อนๆนะอันนี้เป็นคร่าวๆเขาจะมีกฎของเขาอีกนะครับก็จะมีกติกาของเขานะครับเงื่อนไขของเขาแล้วก็ มีของ True ใช่ไหมฮะ True นะครับ ได้60 เดือนนะครับ 0% ไม่ธรรมดาแล้วก็มีของ Banana Banana ก็ 0% 36 เดือนโอ้โหนั้นได้คะแนนกันหมดเลยนะครับมีเจมาร์ทนะครับ36 เดือนสูงสุด แล้วก็ TG4 นะครับได้36 เดือนเหมือนกันโอ้โห Power Buy ล่ะ Power Buy ได้ 0% 10 เดือนอ๋อ แล้วก็ได้คะแนนด้วยนะครับส่วน Lazada ได้เครดิตเงินคืน1ไอ้ 10% นะครับถ้า 50,000 10% ก็เท่าไหร่อ่ะ 10% 50,000 คิดให้หน่อยนะครับ <laughs> หลายพันอยู่เนาะแล้วก็ Shopee ครับ Cashback 10% เหมือนกันนะครับ ตามนี้เพื่อนๆใครอยากจะจัดนะครับก็ แล้วใครที่มีบัตรเครดิตของ ttb เนี่ย ให้มารูดตามนี้ก็ได้นะครับเนี่ยแบรนด์เราเนี่ยรูดได้นะจ๊ะ 0% 10 เดือนอย่างน้อยได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะผมดูให้ ในเพจของ นี่ ของ Samsung เลยครับ ก็จะมีกรุงศรีกรุงศรีผมมีลิงก์ Affiliate นะครับ แล้วแบรนด์ตามนี้มี KTC ผมมี UOB ผมมี Citi ผมมีโอเค อันนี้นี่ 0% 15 เดือนนี่อันนี้ 15 เดือนนะครับ กรุงศรี UOB ได้ 0% 10 เดือน แล้วก็มีอะไรเอาบัตรที่ผมมีลิงก์ Affiliate แล้วกันนะ แล้วก็ KTC เหมือนกันนะครับ เงินคืน 18,000 โอ้ นะครับ 18,000 หรือ 1,800 เนี่ย 18,000 แล้วก็มีหมดแล้วนี่กรุงศรีนะครับโอเค ใช้บัตรพวกนี้นะครับ ได้ 0% 10 เดือนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใครอยากสมัครก็เลื่อนลงมาเลยทุกคน ผมก็จะมีลิงก์ช้อปปิ้งให้นะครับ Shopee Lazada ผมทำลิงก์ Affiliate โปรแกรมกับเขานะครับ ก็คือของแท้แหละ ก็คือถ้าซื้อผ่านลิงก์ของผมนะครับ ผมก็ได้ค่าขนมจากลิงก์ที่เพื่อนๆสั่งซื้อของผมด้วย มีเก็บคูปอง Shopee เก็บคูปอง Lazada ส่วนลดทั้ง Shopee ทั้ง Lazada เลยนะครับ แล้วก็ อีกแบรนด์หนึ่งที่ผมทำลิงก์ Affiliate ก็คือ Asset Trade นะครับ อันนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องหมวดบัตรเครดิตนะครับ อสังหา ก็จะมีขอสินเชื่อออนไลน์นะครับ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์กีฬาสั่งซื้อออนไลน์นะครับ ซื้อโทรศัพท์มือถือออนไลน์ตรงนี้ก็มีนะครับ สั่งซื้อผ่านตรงนี้ก็ได้นะ พวก Banana TG Power Buy มาที่ผมอ่านไปเมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมี ประกันรถยนต์ สินเชื่อรถยนต์นะครับ ซื้อหนังสือออนไลน์ประมาณนี้นะครับส่วนบัตรเครดิตที่จะป้ายยาแล้วครับ เมื่อกี้มีแบรนด์อะไรบ้างนะ มีKTC ใช่ไหม มี ttb ครับ แล้วก็มี KTC นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะผมกดก่อนนี่ไม่ใช่ นี่ลดแลกเงินแล้ว มีบัตรกรุงศรี Citibank KTC UOB นะครับ แล้วก็ ttb โอเค มาเริ่มกันที่กรุงศรีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์นะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้ของกรุงศรีนะครับ นี่เพื่อนๆก็อ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ พออ่านเสร็จก็ลงข้อมูลได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีลุ้นนะครับ มีของแลกแจกแถมเป็นกระเป๋าเป้นะ รอบนี้เป็นกระเป๋าเป้นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็สมัครเลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่รับเรื่องแล้วก็จะติดต่อกลับมา เพื่อนๆก็บอกว่าจะเอาไปซื้อ S23 นะครับ Ultra S23 เนี่ยแนะนำบัตรใบไหนดีที่เหมาะกับผมอาจจะไม่ใช่ใบนี้ก็ได้ใบอื่นก็ได้แนะนำผมหน่อยเดี๋ยวเขาป้ายยาเองนะครับ แล้วก็บัตรต่อไป Citi ครับ Citi เพื่อนๆเลือกบัตรตรงนี้ก่อนนะครับ เลือกบัตรตรงนี้ก่อน บางอันก็จะมีแถมกระโปรงแถมกระเป๋าเพื่อนๆก็ดูเอานะครับนี่จะมีลิงก์แบนเนอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงข้อมูลไปแล้วก็กดส่งข้อมูลนะครับ พอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก็บอกเขาว่าเราอยากจะ 0% 10 เดือนขึ้นไปผ่อนไม่ใช่ iPhone ผ่อน S23 นะครับ แนะนำหน่อยว่าใบนี้เหมาะไหมหรือว่ามีใบอื่นก็แนะนำผมหน่อยประมาณนั้นนะครับ จบไปสำหรับ City นะครับให้ดูหน้าตาตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วน KTC ครับกรอกข้อมูลแล้วก็ส่งเรื่องได้เลยนะครับ ส่วนขั้นตอนการเลือกบัตรก็รอเขาโทรมาก่อนนะครับ เจ้าหน้าที่โทรมาติดต่อกลับมาก็คุยกันว่าต้องการบัตรแนวไหน เดี๋ยวเขาจะป้ายยาเราเองนะครับ เพราะว่าบัตร KTC นี่เยอะมากนะครับ ก็บอกเขาไปเราจะไปผ่อน ซัมซุงนะครับ S23 โอเค แล้วก็แบรนด์ต่อไปเนาะ UOB นะครับ UOB ลงข้อมูลได้เลย ส่วนบัตรเลือกตรงนี้นะครับ บัตรของเขานะฮะ แล้วก็ข้อมูลบัตรอยู่ตรงนี้นะครับ เงื่อนไขกดยอมรับลงข้อมูลแล้วก็ส่งเรื่องไปเลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก็บอกเขาเหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับ เอาไปผ่อน S23 นะครับ ได้กี่เดือน 10 เดือนขึ้นไปได้กี่เดือน ป้ายยาผมหน่อย ผมจะได้สมัครถูกจะเอาใบไหนนะครับ เดี๋ยวเขาแนะนำให้ โอเค ต่อไปใบสุดท้ายครับ เป็น ttb นะครับ ใบนี้ก็เป็นโซฟานะครับ คะแนนมาเร็ว 10 บาทได้แล้ว 1 คะแนนนะครับ เก็บแต้มไว้นะครับ เอาไปแลกของนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ 0% 3 เดือนกับบัตรได้นะครับ ถ้าที่อื่นไม่ร่วมรายการนะครับ ก็มาผ่อนกับบัตร แต่ว่าใบนี้ร่วมรายการกับ S23 นะครับ รายละเอียดได้เลย แล้วก็กรอกข้อมูลส่งเรื่องไป พอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก็บอกว่าผมต้องการผ่อนนะครับ Samsung S23 นะครับ S23 Ultra แนะนำหน่อยว่าใบนี้เหมาะไหมนะครับ ผมจะได้สมัครใบนี้ยังไง หรือว่ามีใบอื่นแนะนำที่เหมาะกว่านี้ให้ก็บอกมานะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย สวัสดีครับ